สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาเดียร์ หนูโซะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนอมาดียะห์มูลนิธิ อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง ดิฉันมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ดิฉันมีแรงบันดาลใจจากการที่ดิฉันรักเด็ก และอยากจะเห็นพวกเขามีอนาคตที่ดี อยากจะสอนพวกเขาให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เพื่อโตขึ้นมาจะได้เห็นพวกเขาเป็นเด็กดี มีคุณภาพแก่สังคมและประเทศชาติค่ะ อาชีพครูสำหรับดิฉันนะคะ เปรียบเหมือนการเป็นฮีโร่ เพราะครูคือคนที่สร้างเด็กให้เป็นคนดี ครูคือแม่คนที่สองของนักเรียน ครูคือคนที่จะอยู่เคียงข้างเด็กๆ ในทุกๆ ปัญหา และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันเชื่อมั่นในตัวเองเหลือเกินว่า ดิฉันสามารถบ่มเพาะเด็กเติบโตมาเป็นคนดี และสร้างประโยชน์แก่สังคมได้ดี ดังเช่นที่ว่า ครูคือแม่พิมพ์ของชาติค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสจากท่านคณะกรรมการ ในการคัดเลือกเพื่อศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ในครั้งนี้ เพื่อตัวของดิฉันเองนั้นจะได้มีโอกาสเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมในด้านวิชาชีพครู และยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กไทยและประเทศชาติต่อไปได้ในอนาคต ขอบคุณค่ะ